ทั้งหมดตรงเชิญธง
หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาแปรงด้านล่างข้างนอกกันค่ะ
เปาเปาแปรงฟันบ้างไหม
แปรงสิไม่แปรงก็ปากเหม็นหรอก
เราแปรงฟันทุกคืนก่อนนอน
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างแต่กินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมีมากนักหนาสงสารมารดาเด็กตาดำดำขอบคุณครับคุณครู
เราไม่อยากกินผัก
นายก็ไม่ต้องกินสิ
เดี๋ยวเราไปเททิ้งกันดีกว่า
ไม่สิ นายอย่าทิ้งนะ ผักมีประโยชน์และมีวิตามิน ป้องกันฟันผุอีกด้วย
ไม่เราไม่อยากกินผัก อ่ะเราให้
เดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จเราไปแปรงฟันกันนะ
ไม่เอาหรอกเราเสียวฟัน
เห็นนายถามเราว่าเราแปรงฟันไหมสรุปนายไม่แปรงฟันเหรอ
เราบ้วนปากก็พอ
ไม่ได้นะเดี๋ยวฟันผุ
เฮ้ยทำไมนายแปรงเร็วจัง ไม่เอาหรอกเราไม่อยากแปรงฟัน โอ้ยโอ้ยเราปวดฟัน
นายแปรงฟันหรือยังเนี่ย
ยังเลย นายฟันผุแล้ว
ไหนอ่ะปากดูสิ
นั่นไงเห็นแล้วสีดำๆนายฟันผุจริงด้วย
กลับบ้านไปให้แม่พาไปหาหมอเลย
ไม่เอาอ่ะเรากลัวหมอเออ
งั้นเดี๋ยวเราพานายไปแปรงฟันก่อน ไปไปไปแปรงฟันกัน
เราดีขึ้นแล้ว
เย็นนี้นายลองไปหาหมอฟันดูนะ ไม่เจ็บหรอกหมอฟันใจดี
สิงโตนายเป็นไงบ้าง
เราหายแล้วคุณหมออุดฟันให้เราแล้ว ต่อไปนี้นายต้องแปรงฟันนะ
ใช่ใช่นายจะได้ไม่ฟันผุอีก